โย่สวัสดีครับทุกคน กลับมาอยู่กับผมอีกเช่นเคย AMWAYCH สามเจ็ดหนึ่งเจ็ด นะครับ อ่า คือแบบโอ้โห ไม่ได้เจอกันนานนี่เหี้ยอะไรนะ คือผมอ่ะต้องเรียนแล้วก็ต้องสอบเว้ย ก็เลยต้องไปติวไปทบทวนอะไรนิดหน่อยนะ ก็เลยไม่ได้ลงคลิป แต่วันนี้แหละ ผมจะมาลงคลิปให้ทุกคนดูเลย แต่ผมขอแจ้งตารางคลิปของผมนะครับ แต่อาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้หรอก แต่แจ้งไว้ก่อน คือตารางคลิปของผมคือพุธ ศุกร์ อาทิตย์ ใช่ใช่อาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์ใช่ โอเค เหมือนผมจะพูดมากพอแล้วนะ แล้วก็ถ้าอยากจะเข้าไปดูคลิปหรือเนื้อหาเต็มๆของคลิปนี้แล้วเนี่ย ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะ เพราะตอนนี้ หัวใจกูเริ่มจะบอบช้ำเข้าเรื่อยๆแล้ว โอเค ถ้าติดตามแล้วไปกันเลย ไปทัศนศึกษากันครับ ครับ ถึงโรงเรียนแล้วครับเพื่อนๆเลิกทัวร์แล้วครับนี่
เอ
ถึงมานี่นี่นี่ไอ้นูบนี่ไอ้นูบ
ตอนนี้ ตอนนี้ ตอนนี้หกโมงสองนาทีครับไปกันต่อ
เฮ้ยไอ้อ้วนมาดิ อ่า ไอ้เหี้ยนูบไอ้นูบไอ้เราจะไปไหนกันครับ
เก้าเก้ามันมีหนูด้วยเหรอวะ
ฮะเราจะไปไหนกัน ไปสกลนครไง เหรอ
เออ เออไม่เอา
เราไปไหนกันน้องเราไปไหน
ตอนนี้ไปสกลนครครับ
น้องชายไปไหน
ไปสกลนครครับ
อ่า เจอกันน้องชายครับน้องชาย ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วน้อง
ถึงนิคมแล้วครับพี่ชาย
ถึงไหนน้อง
นิคมแล้วน้องชาย
เดี๋ยว ไม่เอาเฮ้ยน้องน้อง ถึงไหนแล้วน้อง
ถึง
นิคมนิคม
ไหนถึงไหน ฮะ
นิคมคำสร้อยไหน
คมคำสร้อยครับ
เอออายจัดไป
สู้ต้องใจ
รอติดตามครับสวัสดีครับ คือตอนเนี้ยผมถึงนิคมคำสร้อยแล้วไปเพื่อนๆคือเราจะ เราจะไปสกลกันนะไปวัดคำผาแด่นกันนะครับเพื่อนๆอ่า ค่อยมาติดตามเรากันคือตอนนี้ ผมอยู่นิคมแล้วก็ ก็หลอไปอ่ะเออ นี่ก็ อยู่กับเพื่อนๆผมครับนี่ อันนี้คิดคอนเทนต์ครับไอ
ไอ้เหี้ยไม่งมันมีสองอัน
ไอที่ผมเอาไปทำมีมอ่ะไอนี่ไอนี่ทำปกครับทำปก ไอนี่ไม่ทำเหี้ยอะไรครับ ส่วนอันนี้ก็ไม่ทำอะไรเลยเหมือนกันครับ เจอกันครับน้องชาย เดี๋ยวผมว่าผมน่าจะถ่ายคลิปไปเรื่อยๆนะ
กูกูลบไม่ได้
มันก็ อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับมีแต่พวกออทิสติกครับอยู่กับผม
กูลบไม่ได้ลบไม่เอา
อ่ะ
อะไรนะทำไมกูกดสองอันไม่ด้วยยังไงกูสองอัน
ก็ มึงเงียบๆดิโอเคครับ ไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเมื่อกี้ ผมสั่งสอนคำเหลวนะครับ คนอ้วนนี่มันสิบหมูหน่อยนะครับเนี่ย ค่อยไปเจอกันวัดถ้ำผาแดงครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายอีกทีตอนเซเว่นแรกครับเจอกันครับไหนแล้วน้องถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว
เซเว่นแรกแล้วเนาะ
อ่าถึงเซเว่นแรกครับไม่ใช่อยู่ไหน
เซเว่นแรกเขา
โอ้เซเว่นแรกครับเย้ เฮ้ยฮอตน้อง น้อยน้อง
โอ้เซเว่นแรกครับพี่
เซเว่นแรกครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่สกลนครครับตอนนี้เซเว่นแรกถ้าเขาลงเซเว่นสองเดี๋ยวก็จะถ่ายคลิปตอนเซเว่นสองให้ดู ไปกันครับ
ไม่เห็นไม่เห็น
ต่อครับน้องชาย
บอกอร่อย
เจอกันสกลนครแปดนาทีเพิ่งตื่นครับน้องชาย
คนฮักเดียวคือเฮาแค่คน
เจอกันครับนี้ครูเขาจอดที่ปั๊มนะครับแต่ว่า ปั๊มมัน
ไม่มี
ไม่มีเซเว่นครับ
กินโฮกิน
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เจอกันสกลนครครับ
นะครับกินนะโก้ เย็ดโก้ไปกันต่อ
เนี่ย ถึงแล้วครับเพื่อนๆรอไอ้ โซเฟอร์เขาจอดรถก่อนนะ เจอกันครับ
ว่ายน้
หรือยัง
ถึงแล้วครับ ถึงแล้วถึงแล้วตอนนี้เราอยู่วัดถ้ำผาแดงนะครับ
แล้วแล้ว นี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดินทางไปอีกนิดนึงครับ อีกสองชั่วโมงครับอีกสองชั่วโมง
อีกกี่นาทีนะ
อีกสองชั่วโมงครับ
รอกันไปยาวๆครับ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะ เดินทัวร์กันไปก่อนนะเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูโอเคครับเจอกันครับตอนนี้อยู่ไหน
ตอนนี้มาอยู่ วัดอะไรนะถ้ำถ้ำไหน
ถ้ำผาแดงถ้ำผาแดงอ่ะมาซื้อเอ่อมาซื้อของครับมาซื้อของ
ถ้ำผาแดงครับ โคตรสูงครับตอนนี้มาซื้อ
เชี่ยนี้มันสามสิบห้าบาท
สิบ
โคตรน่าอร่อยอ่ะเฮ้ย นี่มีน้ำด้วยเพื่อนๆน้ำด้วยนะ
เฮ้ยเฮ้ยน้ำอารมณ์นี้ น้ำอารมณ์นี้ใช่ไหม
อุ้ย
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
แป๊บนึงนะเพื่อนๆ กลับมาแล้วทุกคน กลับมาแล้วเมื่อกี้ครูเขาเรียกถ่ายรูปครับ
อะไรกินอีกวะ
มาซื้อของ ยี่สิบห้า อันนี้สิบห้าบาท ห้าบาท
เจ้าบอกนะสามสิบ
เท่าไหร่ของมึงอ่ะ
สามสิบ
สามสิบ
จำเดี๋ยวกูเทน่ะ
เออ อะไร
ซื้อมามากินมา
ซื้อมา ซื้อมาม่า เพื่อนนี้สามสิบห้าบาทเลยนะเว้ย บนดาดูไอ้พวกนั้นดีนะ
ไหนครูอยู่ไหน ซื้อมาม่ากินดีกว่า
เออเมืองไทยไหม
เมืองไทยกูมีอยู่เมืองไทยกูมีอยู่
ไทยไหม มีอยู่อะ
ได้มีอยู่
เอาอะไรดีอะอุ้ยอันนี้คืออะไร อันนี้โคตรน่ากินอะ
ไม่
อันนี้จักบาทครับ ยี่สิบ ยี่สิบนะครับทุกคน อ๋อ มาเจอกันอีกทีครับ Let's go คือตอนเนี้ยพวกผมคือตอนเนี้ยพวกผมก็ไปซื้อพวกขนมนมเนยมากินนะเนี่ย
ไม่รู้
กินอะไรน้องกินอะไรกินอะไร กินอะไร
กินมาม่าครับ
กินอะไรน้อง
มาม่า
กินอะไร
มาม่ามาม่า
อิงกินอะไรน้อง
มาม่า นี่อะไรอะเบคอนกินขี้
นะครับ กินนะ คล้ายไก่กินเบคอนลมควันนะครับเพื่อนๆ โอเคตอนนี้เราก็จะรอไปสักพักนะครับก็ น่าจะอีกไม่นานนะไม่รู้ โอเคเจอกันครับ let's go กล้องไม่ค่อยชัดนะค่อยมาเจอกันอีกที เอ่อตอนนี้เอาไอ้สัส เชี่ยมันอย่างสวยอ่ะเพื่อน เชี่ยคือกล้องผม เชี่ยคือตอนนี้กล้องผมแม่งไม่ชัดเว้ยเมื่อกี้เนี่ย แม่งแบบ มันแบบภาพมันแบบไม่เต็มประสิทธิภาพอะเข้าใจปะ มันก็สวยสวยป่ะน้อง น่า เลยครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันอีกทีนึงครับ let's go ตอนนี้เที่ยงแล้วครับเพื่อนๆก็ กินข้าวครับ
ไอ้เจ้าเขา
ก็จริงๆผมว่าถ้าผมไม่หิวหรอกแต่ว่าครูเขาบังคับให้กินก็กินแล้วครับ
กินเลยไหมเนี่ย
กินกับอะไรน้องชาย
เอ้า
หมูทอดกระเทียมพี่ชาย น้องกินกับอะไรน้องก๊อฟ กินอะไร
วันนี้กินกับไก่ทอดกระเทียมไอ้ กระเทียม
ไก่อะไร เจอกันครับ let's go พญาเต่างอยแล้วเฮ้ยก๊อฟก๊อฟ เออช่างเลย เราอยู่ไหนแล้วเราอยู่ไหนแล้ว
เอาต่อไป
เอออยู่ไหนแล้ว
ไต่เต่างอยเต่างอยต่อยงอย
อ่า ก็ตอนนี้มาถึงพญาเต่างอยแล้วครับ เจอกันพี่ชายแล้วครับน้องชายก๊อฟ ขึ้นรถยัง
เบอร์เกอร์ป่ะเบอร์เกอร์ป่ะ เบอร์เกอร์
น้อย ขึ้นรถยังน้อง
ขึ้นรถแล้วครับ
ขึ้นรถยังน้องยัง ห่วย
ไปครับ
เจอกันโรบินสันครับก็ใกล้ถึงโรบินสันมุกดาหารแล้วนะเพื่อนๆเสียงอาจจะ ไม่ต้องครับ
เซเว่นรอบที่เท่าไหร่แล้วครับไม่รู้เหมือนกันครับ
ไปกันต่อครับทุกคนคือผมมาจังหวัดมุกดาหารใช่ไหมทีเนี้ยแม่งผมไปเจอร้านรองเท้าเว้ยใช่ไหม
ใช่ครับรองเท้า รุ่นจอแดน
เชี่ย ฉันโคตรเท่
มีสี่รถเหลือเงินเจ็ดบาท
เชี่ย เบอร์เบอร์เลยนะครับ เชี่ย
เหลือเงินอยู่ร้อยหนึ่งครับ
เชี่ย
ฉันว่า เขาจะเหลือเงินหนึ่ง
โคตรเท่ เชี่ย
พี่เหลือตังค์กี่บาทครับ
เชี่ย เชี่ย โคตรเท่ทุกคน แต่ผมว้าวสุดผมว้าวไอ้นั่น ไนกี้ไนกี้อะไร โคตรเท่เลยทุกคนเจอกันครับ ข้าวครับ เบอร์เกอร์ครับนี่ซอส เบอร์เกอร์ เฮ้ยกินอะไรน้อง
เบอร์เกอร์ครับ
อ่าเบอร์เกอร์อะไร
หมดแล้วครับ
อ่า บาปเป็นความตะกะ ปังโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็จริงๆมีเยอะกว่านี้นะก็คือไอ้ถ่ายโรบินสันแต่ว่าไอ้โรบินสันน่ะ แบบว่า แม่งไม่ใช่ว่าไม่ได้ลืมถ่ายหรอกผมถ่ายไว้อยู่ครับแต่ว่าไปเป็นเครื่องของไอ้นูครับเลยเนี่ยไอ้นูอ่ะมันส่งมาแล้วครับแต่ว่ากูบันทึกไม่ได้ครับเป็นไออะไรก็ไม่รู้ครับขอโทษด้วยจริงๆครับ เดี๋ยวผมจะตัดลงเป็นคลิปสั้นหรือคลิปเรียวให้ครับโอเคครับอย่าลืมกดติดตามผมด้วยล่ะเฮียแม่งโอเค กดไลค์ด้วย